ยิ่งเป็นพระพุทธรูปที่เราสร้างด้วยความตั้งใจหลอมรวมดวงจิตดวงใจของผู้คนรวมกันเนี่ย พอสร้างปั๊บยังไม่เสร็จนี่เทวดาเขาจะเข้าเวรกันมารักษาเลย ครูบาอาจารย์ผู้มีภูมิจิตภูมิธรรมท่านจะพูดไว้อย่างนั้น จะมีเหล่าเทวดาจะมารักษาเป็นองค์เป็นองค์ ยิ่งญาติโยมชาวบ้านผู้สร้างเนี่ยมีน้ำจิตน้ำใจหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีสิ่งที่ เป้าหมายอยู่ในอันเดียวกันนะจะมีพลังมาก จึงบอกว่าพระพุทธรูปองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างหลวงพ่อโสธรอย่างนั้น หลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือพระแก้วมรกตอย่างนั้น จริงๆก็แก้วนั่นแหละจริงๆก็อิฐหินปูนทรายนั่นแหละ ทองเหลืองนั่นแหละแต่ทำไมเกิดความศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ เพราะเกิดจากดวงจิตดวงใจของเราหลอมรวมเข้าไปตรงนั้น แล้วก็เหล่าเทพเทวดาที่อาศัยเป็นผู้พัก หรือว่าเป็นผู้ที่ดูแลรักษา ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ฉะนั้นขึ้นอยู่ที่จิตใจเราให้ความเคารพให้ความศรัทธา ถ้าเรามีความศรัทธาเลื่อมใสว่าพระพุทธรูปนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เหมือนกับพระพุทธองค์อยู่ในนี้เรากราบลงไปแต่ละครั้งก็เหมือนกับกราบ ไปบนฝ่าพระบาทขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าปีติของเราก็จะเกิด บางทีลมมาชาติชูชันขนลุกสู้ซ่าน้ำตาไหลพร่างออกมา ถามถึงบุญแหละทีนี้ มันจะขนาดไหน ฉะนั้นการทำบุญเนี่ยเราไม่ต้องว่ามันต้องใช้เงินมากใช้วัตถุเข้าของมาก เกิดขึ้นที่ศรัทธาเรา แต่ว่าเรามาร่วมขบวนบุญให้เราอนุโมทนา อนุโมทนาเหมือนกับเราได้สร้างได้ทำร่วมขบวนบุญไปกับท่าน เป็นขบวนบุญอันเดียวกันเราทุกคนเป็นพี่เป็นน้อง อย่างวันนี้นี่ถ้าเราไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาก่อน ฉะไหนเลยเราจะได้มาพบกันอย่างนี้ มาร่วมขบวนบุญฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยความสงบงามด้วยกันอย่างนี้ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะพูดจริงๆมันก็สมควรแก่เวลาแล้วแหละแต่เห็นญาติโยมเป็นอย่างนี้อาตมาก็ยิ่ง มีกำลังใจถึงจะเหนื่อยก็เอา ว่าเราทำอย่างนี้เนี่ย เรากำลังเชิดชูบูชาแล้วก็ต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้โยมจงภาคภูมิใจในตัวเองเราได้สร้างพระพุทธรูปเนี่ย ได้สร้างผ้าป่าเนี่ย ถวายแก่วัดวาศาสนาก็เหมือนกับเราได้ต่ออายุพุทธศาสนาให้ยืนนานมั่นคง แล้วยิ่งเราทำบุญด้วยความเข้าใจด้วยความสงบงามอย่างนี้ มันเป็นการรักษาพระพุทธศาสนานะ โยมคิดอย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าเราทำบุญอาจจะได้เงินกว่านี้เป็นสิบสิบล้าน แต่ถ้ามีอาการที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีอาการสงบเงียบอย่างนี้ บางวัดเนี่ยเขาทอดกฐินทอดผ้าป่าได้เงินเป็นล้าน เป็น10 ล้านแต่ไม่มีโอกาสฟังเทศอย่างนี้ ฟังหมอลำคณะดังๆเสียงอีสานปฐมบันเทิงศิลป์ เป็นแสนสองแสน ฆ่าหมูฆ่าวัวเลี้ยงเหล้ากินกันสนุกสนานทันทั้งหมู่บ้าน พอถวายเสร็จก็รับพรก็ไปเลยแต่โอกาสที่จะฟังธรรมเพื่อสร้างความเข้าใจนี้มันไม่มี เทียบระหว่างบุญเขากับบุญเรา สำหรับความเข้าใจของอาตมาว่าไกลกันราวกับฟ้ากับดิน ไกลกันราวฟ้ากับดิน บุญของเรานี้ประเสริฐกว่า งดงามกว่าแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์กว่าตรงนี้เป็นบุญที่เชิดชูพระศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่า สุขโตวาภิกขเวโลเกติฏฐมโนสุขตวินโยทิตัสสะ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเทวามนุสสานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใด ระเบียบวินัยของพระสุคตเจ้า ยังมีอยู่ในโลกนี้เพียงใด เมื่อนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่ออนุเคราะห์เพื่อเกื้อกูลแก่โลกนี้ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น หมายความว่าตราบใดหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดา ยังมีผู้นำมาปรารภสู่กันฟัง แล้วผู้ฟังก็ฟังเข้าใจ ในเมื่อฟังเข้าใจแล้วน้อมนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติตาม ก็ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออนุเคราะห์เพื่อเกื้อกูล แก่โลกนี้โลกแผ่นดินก็ตามโลกคือหมู่สัตว์ก็ตาม ถ้าตราบใดมีศีลมีธรรมโลกนี้จะสงบงามเหล่าหมู่มนุษย์ เหล่าสรรพสัตว์ก็จะมีความสงบร่มเย็น แล้วลึกๆเข้ามาในใจเราเนี่ย ถ้าใจเรามีศีลมีธรรมมีธรรมะอยู่ในใจ จะพูดก็นึกถึงธรรมจะคิดก็นึกถึงธรรมจะทำอะไรลงไปก็นึกถึงธรรม รับผิดชอบด้วยชีวิตของเรารับผิดชอบชีวิตของเราด้วยหลักศีลหลักธรรมเนี่ย ความสงบร่มเย็นมันก็เกิดอย่างวันนี้โยมพ่อทายก พาเรากล่าวถวายทานก็บอกว่า ถวายผ้าป่าครั้งนี้ถวายพระพุทธรูปครั้งนี้ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ ประโยชน์ในที่นี้ประโยชน์เราก็ได้ ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์ส่วนรวมก็ได้เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทั้งบิดามารดา วงศาคณาญาติ ตลอดกาลนาน ฟังตรงนี้เข้าใจ เราทำวันนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่โลกแก่สังคมแก่ดวงจิตดวงใจเราไปชั่วกาลนาน ปู่ย่าตายายของเราผู้ที่สร้างบ้านสร้างวัดให้เราได้อาศัย หรือผู้ที่เลี้ยงเรามาเนี่ย ให้เราได้แผ่บุญแผ่กุศลอุทิศไปให้ท่าน เพราะชีวิตของเราได้จากท่านแล้วก็ปลูกฝังศีลปลูกฝังธรรม เราได้มีโอกาสทำบุญอย่างนี้ไม่ได้จะเกิดจากเราคนเดียว พ่อแม่เราปลูกฝังให้เราตั้งแต่เรายังเล็ก ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆได้สั่งได้สอนเรามาจนว่าค่อยๆซึมเข้าสู่ดวงจิตเข้าสู่สายเลือด จนเรากลายเป็นคนดีมีศีลมีธรรมอย่างที่เราเป็นตรงนี้ ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นความกตัญญูรู้คุณที่มีในใจเนี่ย พุทธองค์บอกว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี เราจะไม่ทิ้งยิ่งเราให้บุญเราก็ยิ่งเพิ่ม ฉะนั้นให้เราได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปสู่สรรพสัตว์ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะเป็นญาติเราก็ตาม ญาติสายเลือดก็ตามญาติทางธรรมก็ตามเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดก็ตาม เหล่าเทพเทวดาก็แล้วแต่ ให้ท่านเหล่านั้นมีส่วนร่วมในบุญในกุศลในคราวครั้งนี้โดยทั่วกัน อาตมาพูดมาก็คงจะสมควรแก่กาลเวลาก็ขออนุโมทนาสาธุ ในบุญในกุศลในคราวครั้งนี้ แล้วท้ายที่สุดก็ขออาราธนาอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ คุณงามความดีของคณะพระสงฆ์พร้อมทั้งคฤหัสถ์ญาติโยมที่ได้สร้างได้ทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งผลบุญผลกุศลไปถึงปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเรา ท่านเหล่านั้นจะล่วงลับไปแล้วก็ตามยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้ท่านเหล่านั้นจงมีส่วนร่วมในบุญในกุศลในคราวครั้งนี้โดยทั่วกัน ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นไปตกทุกข์ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ไปถ่ายถอนให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นมีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ ไปส่งเสริมให้ท่านได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงสะท้อนย้อนกลับ มาปกปักรักษาคุ้มครองดวงจิตดวงใจของท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างสัมภารธรรมสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เป็นผู้เจริญงอกงามในจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ให้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเห็นดีเป็นดีเห็นชั่วเป็นชั่ว กลับหางเป็นหัวกลับชั่วเป็นดีจนสามารถนำตนออกจากทุกข์ พบสุขทุกข์ที่ภาราตีการโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ